คำว่ารัก แท้จริงไม่มีละลาย ยามไม่สบายความรักก็คอยดูแล
เป็นคุณหรือเปล่าที่รอคอยใครสักคนจะมอบรักให้คุณอย่างจริงใจ
เสียงสันติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้
คือรักแท
ขอนำคุณผ่านป้ระตูเวลา
แม้จะพังเราไม่ทิ้งกัน
มาค้นหาความรักด้วยกัน ในรายการด้วยรัก
แม้จะนานเพียงไหน แต่ในใจยังรักเสมอแม้จะสุข ทุกอย่าง อธิษฐานเพื่อเธอ มันเสมอเพราะในใจของเรารู้กัน
สวัสดีค่ะต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงของรายการด้วยรักเป็นเพื่อนกันตรงนี้ครึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะคะก่อนอื่นก็ต้องขอรายงานตัวก่อนนะคะดิฉันอัมพพรปัญญาลาภสกุลและที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่นะคะผู้ผลิตและก็สร้างสรรค์รายการด้วยรักนั่นเองค่ะคุณผู้ฟังคะผู้หลักผู้ใหญ่นะเป็นผู้ที่อาบน้ำร้อนมาก่อนนะคะบางครั้งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่ท่านเคยผ่านนะคะท่านก็จะสอนเราเตือนเราชี้แนะแนวทางให้กับเรานะคะแต่หลายครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องน่าเบื่อนะคะหรือว่าเราสามารถดูแลตัวเองได้โดยเฉพาะการที่เรา จะหาคนรักนะ <laughs> คนรักคนรู้ใจสักคนเนี่ยต้องใช้เวลาต้องดูดีๆนะคะบางคนเนี่ยหน้าตาดีอาจจะไม่ดีอย่างที่เราคิดนะคะหน้าตาโหดร้ายอาจจะไม่ร้ายอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะเรื่องคู่ครองเนี่ยต้องดูดีๆนะคะถ้าเรามีผู้ช่วยโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่เป็นที่ปรึกษาก็จะเป็นการดีค่ะหรือให้พระเจ้าเป็นที่ปรึกษาก็ดียอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะอย่านะคะอย่าให้คู่ครองของเราเหมือนกับแซมสันนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งว่าทำไมแซมสันไม่ได้รับการอวยพรจากพระเจ้าช่วงนี้เรามาฟังเพลงที่บอกว่าความผิดติดตัวค่ะ
โปรดอย่าทำเย็นชากับฉันไม่อยากเห็นแววตาอย่างนั้นเรื่องของเขาและฉันจบไปตั้งนาน เธอทำเหมือนว่าให้อภัยผิดครั้งเดียวเธอยอมให้ฉัน แล้วมัน นี่มันอะไร พูดดีๆกันไม่กี่คำต้องทะเลาะกันเป็นประจำเธอรู้ไหมว่ามันกดดันเท่าไห ใครโทรหาสักนิดก็โกรธไม่ไว้ใจไม่ว่ากับใคร หรือเราไม่อาจเป็นเหมือนเดิมความผิดติดตัวฉัน ไม่มีวันหาย ติดอยู่ในหัวใจไม่อาจจะลบล้างความผิดติดตัวฉัน จะอภัยให้ฉันอย่างไรแต่ในใจเธอคงไม่ลืม แต่ละวันที่มันผ่านไปต้องทนทรมานจิตใจจะต้องขอโทษเธออย่างไรให้หายกัน ในเมื่อฉันไม่เลิกกับเธอในเมื่อเธอไม่เลิกกับฉัน แล้วเรา เจ็บไปเพื่อใคร ความผิดติดตัวฉัน ไม่มีวันหาย ติดอยู่ในหัวใจไม่อาจจะลบล้างความผิดติดตัวฉัน จะอภัยให้ฉันอย่างไรแต่ในใจเธอคงไม่ลืม ความผิดติดตัวฉัน ไม่มีวันหาย ติดอยู่ในหัวใจไม่อาจจะลบล้างความผิดติดตัวฉัน จะอภัยให้ฉันอย่างไรแต่ในใจเธอคงไม่ลืม
คุณผู้ฟังคะกำเนิดของแซมสันนะคะชื่อของเขาก็แปลว่าแสงสว่างหรืออาทิตย์ดวงเล็กเขาเกิดมาอย่างอัศจรรย์จากแม่ที่เป็นหมันคือมีทูตสวรรค์ของพระเจ้าปรากฏต่อหน้าต่อตานะคะโดยแจ้งจุดประสงค์อย่างชัดเจนว่าพระองค์ต้องการใช้ชีวิตของชายหนุ่มคนนี้นะคะเพื่อที่จะกอบกู้ประชากรของอิสราเอลนะคะที่ตกเป็นทาสของพวกฟิลิสเตียนะคะมานานถึงสี่สิบปีเมื่อแซมสันโตขึ้นนะคะแซมสันก็เป็นนาสีนาสีก็คือเป็นผู้ที่ต้องถวายตัวแด่พระเจ้าตลอดชีวิตนะคะมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะรับใช้พระองค์ไม่ดื่มเหล้าองุ่นหรือว่าเครื่องดองของเมานะคะไม่แตะต้องสิ่งที่เป็นมลทิน เขาต้องสำแดงชีวิตเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่นนะคะส่วนคุณพ่อคุณแม่ของเขาทั้งสองก็รู้ว่าแซมสันเป็นของประทานจากพระเจ้านะคะก็มีส่วนในเรื่องของการเสริมสร้างชีวิตของแซมสันอย่างมากแต่แซมสันนะคะก็ได้โตขึ้นพระเจ้าก็ทรงอวยพระพร เราจะเห็นได้ว่าในเอเฟซัสนะคะบทที่หกข้อที่สี่พระคัมภีร์สอนไว้ว่าจงอบรมบุตรด้วยการสั่งสอนการตักเตือนนะคะเตือนสติตามหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้าและแล้วรักแรกพบของแซมสันก็เกิดขึ้นค่ะ แซมสันได้ลงไปยังเมืองทิมนานะคะก็ได้เห็นผู้หญิงชาวฟิลิสเตียคนหนึ่งนะคะสวยอย่างมากนะคะแซมสันก็ตกหลุมรักนะคะรักเกินที่จะหักห้ามใจได้ นะเพราะว่าเธอล้วนดีไปหมดทุกอย่างนะคะเหมือนว่าสวรรค์ลำธารดอกไม้และก็สองเรานะแซมสันไม่ฟังคำเตือนของพ่อแม่หรือว่าคนอื่นๆเลยนะคะผู้หญิงคนนี้คือเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนนะคะนี่ก็เป็นปัญหาปัญหาปัจจุบันของหนุ่มสาวชาวคริสเตียนหลายคนในโบสถ์เช่นกันนะคะเมื่อแซมสันใช้ชีวิตกับหญิงชาวฟิลิสเตียคนนี้ผู้ที่ไม่มีความเชื่อนะคะรักเขาก็สลายนะคะแซมสันนะคะรักสลายของแซมสันก็เกิดขึ้น แซมสันมีปัญหากับพระเจ้าคือเขาไม่ได้อธิษฐานทูลขอจากพระเจ้านะคะไม่ได้ถามพระเจ้าเรื่องคู่ครองของเขานะคะคิดว่าพระเจ้าต้องเห็นด้วยกับเขาอยู่แล้วและแซมสันก็มีปัญหากับตัวเองไม่ตระหนักว่าตัวเองเป็นคนที่พระเจ้าทรงเลือกไว้เป็นพิเศษและเขาก็มีปัญหากับพ่อแม่ด้วยนะคะเขาพยายามที่จะทำตัวเป็นลูกบังเกิดเกล้านะเอาแต่ใจตัวเองบังคับพ่อแม่ให้ทำตามความคิดของตนเองนะคะยังไม่พอนะคะมีปัญหากับภรรยาและเพื่อนบ้านสุดท้ายปัญหากับพ่อตาของตัวเองนะคะส่วนภรรยาของแซมสันนั้นพ่อตานะคะได้ยกให้แก่เพื่อนของเขาซึ่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนั่นเองค่ะ
หลับตาลงครั้งใด เห็นว่ามีแต่ภาพใครบางคน ที่กี่ครั้งก็ยังวกวน ดูไม่ชัดเจน ได้ยินแต่เสียงเรียกของเธอ ที่ฟังแล้วอบอุ่นและคุ้นในใจ ยิ่งห้ามไม่ให้คิดยิ่งติดอยู่ข้างใน ยิ่งห้ามใจเท่าไร ยิ่งใกล้เธอเข้าไปทุกทีตามหาหัวใจ ที่ลืมไว้ กับใครสักคน จะตามค้นจนเจอเธอคนนั้นในความทรงจำของฉัน สักครั้ง ให้หัวใจ ได้ตื่นขึ้นใช้ลมหายใจพร้อมเธอ ไม่อยากสัมผัสรักจากเธอ อย่างไม่มีตัวตน รูปที่ถ่ายจากหัวใจรูปที่ใช้ทั้งความรู้สึก สุดท้ายก็ต้องเลือนลางตามกาลเวลา คลายภาพความทรงจำ แต่แปลกคือเธอ เท่านั้นที่ไม่เคยลบไม่เคยเลือนจากใจฉัน ไม่อาจจะล้างรักนี้ที่โอบกอดฉันไว้ ความรักเป็นยังไง รับรู้ได้ทั้งหมดจากเธอตามหาหัวใจ ที่ลืมไว้กับใครสักคน จะตามค้นจนเจอเธอคนนั้นในความทรงจำของฉัน สักครั้ง ให้หัวใจ ได้ตื่นขึ้นใช้ลมหายใจพร้อมเธอ ไม่อยากสัมผัสรักจากเธอ อย่างไม่มีตัวตน ตามหาหัวใจ ที่ลืมไว้กับใครสักคน จะตามค้นจนเจอเธอคนนั้นในความทรงจำของฉัน สักครั้ง ให้หัวใจ ได้ตื่นขึ้นใช้ลมหายใจพร้อมเธอ ไม่อยากสัมผัสรักจากเธอ อย่างไม่มีตัวตน ความทรงจำและความรักของเธอ จะอยู่ในตัวของฉัน ตลอดไป
คุณผู้ฟังคะแซมสันทำบาปซ้ำซ้อนนะคะจะเห็นได้ว่าบาปหนึ่งนำไปสู่อีกบาปหนึ่งแซมสันเข้าเกี่ยวข้องกับหญิงโสเภณีนะคะแซมสันไปที่เมืองกาซาก็พบหญิงเพศยาคนหนึ่งก็เข้าไปนอนด้วยนะคะหลับนอนด้วยจากนั้นแซมสันก็แต่งงานเป็นครั้งที่สอง อยู่มาภายหลังนะคะแซมสันก็รับผู้หญิงคนหนึ่งที่หุบเขานะคะนางชื่อเดลิลานะคะการโหยหาแล้วก็ขวนขวายเสาะหาความรักที่ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าก็เหมือนกับการกระโดดนะคะกระโดดออกจากกระทะทองแดงแล้วก็ลงไปสู่เตาไฟนั่นเองสุดท้ายนะว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวขณะที่แซมสันทำบาปนะคะทำความผิดบาปและไม่กลับใจเสียใหม่เขาก็ยังคิดว่าตนเองนั้นเป็นคริสเตียนอยู่พระคัมภีร์บอกถึงพระวาระที่เขาดิ้นเป็นเฮือกสุดท้ายนะคะแต่นะคะท่านหารู้ไหมว่าพระเจ้าทรงละทิ้งท่านไปเสียแล้ว คุณผู้ฟังคะความรักเป็นสิ่งที่ดีและบริสุทธิ์นะคะพระเจ้าทรงมีเป้าหมายให้ท่านมีความสุขในชีวิตสมรสในเรื่องการเลือกคู่ครองนะคะจงเชื่อฟังพระวจนะและเชื่อฟังผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณนะคะแล้วชีวิตของเราก็จะได้รับพระพรค่ะ
เธอก็เคยบอกชอบกัน และเธอมีเหตุผล เพราะฉันไม่เหมือนใคร เธอก็เคยประทับใจ ในความไม่ซ้ำใคร ที่ฉันเป็นแบบฉัน เธอกลับมาไม่ชอบใจ บอกกันในวันนี้ ให้ฉันทำตัวใหม่ เธอให้ฉันทำเหมือนใคร ที่เธอประทับใจ ให้เหมือนเธอต้องการ เธอลืมไปหรือเปล่ารักฉันเพราะอะไร ลืมไปหรือเปล่าชอบฉันที่ตรงไหน อยากให้เธอทบทวนวันนี้ฉันควรเปลี่ยนเพราะอะไร เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยน หรือเพราะว่าใจเธอไม่เหมือนเดิม ฉันก็เป็นอย่างที่เป็น ก็เป็นมานานแล้วเธอเองก็รู้ดี ทำอย่างเดิมมาทุกที กลายเป็นดูไม่ดี ไม่รู้เพราะอะไร เธอกลับมาไม่ชอบใจ บอกกันในวันนี้ ให้ฉันทำตัวใหม่ เธอให้ฉันทำเหมือนใคร ที่เธอประทับใจ ให้เหมือนเธอต้องการ เธอลืมไปหรือเปล่า รักฉันเพราะอะไร ลืมไปหรือเปล่า ชอบฉันที่ตรงไหน อยากให้เธอทบทวน วันนี้ฉันควรเปลี่ยนเพราะอะไร เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยน หรือเพราะว่าใจเธอไม่เหมือนเดิม เธอลืมไปหรือเปล่า รักฉันเพราะอะไร ลืมไปหรือเปล่า ชอบฉันที่ตรงไหน อยากให้เธอทบทวน วันนี้ฉันควรเปลี่ยนเพราะอะไร เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยน หรือเพราะว่าใจเธอไม่เหมือนเดิม
เพลงนี้ได้บอกกับเราว่าลืมไปหรือเปล่านะคะก็เป็นเสียงใสๆเพราะๆนั่นเองคุณผู้ฟังคะพระวจนะของพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการดำเนินชีวิตหรือแม้แต่การเลือกคู่ครองของเรานะคะเราก็ต้องอธิษฐานต่อพระเจ้าเราทุกคนอยากจะได้พ่อแม่นะคะพ่อแม่ที่ดีของลูกใช่ไหมคะสามีภรรยาที่ดีนะคะภาพของการจบชีวิตของแซมสันก็เป็นภาพที่น่ากลัวนะคะฉะนั้นแบบอย่างที่ไม่ดีไม่เชื่อฟังพระเจ้าไม่เชื่อฟังพ่อแม่เป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่พระเจ้าจะอวยพระพรเราไม่ได้เลยฉะนั้นนี้ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะชีวิตของทุกคนนั้นมีพระเจ้านำทางของเรานะคะโดยเฉพาะการเลือกคู่ครองค่ะประชาสัมพันธ์กันสักนิดหนึ่งนะคะหากคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากจะศึกษาเรื่องราวของพระเจ้านะคะ ผ่านทางไปรษณีย์นะคะก็ เพียงแค่คุณเขียนชื่อที่อยู่ส่งมายังรายการด้วยรักตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 นะคะทางทีมงานก็จะจัดส่งบทเรียนทางไปรษณีย์ให้กับคุณถึงบ้านนะคะโดยคุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นก็อยากจะเข้าไปเว็บไซต์ของสื่อมวลชนเสียงสันติก็เข้าไปได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี นะคะหรือจะ อีเมลติดต่อยังรายการด้วยรักก็ได้เช่นเดียวกันที่ วี โอ พี โปรแกรม แอท จีเมล ดอท คอม นะคะเวลาสำหรับรายการด้วยรักหมดลงแล้วค่ะก่อนจากกันวันนี้ขออวยพระพรให้คุณผู้ฟังนะคะที่ยังมองหาคู่อยู่นะคะและได้เจอคู่ที่เป็นคู่พระพรที่พระเจ้าทรงเลือกให้ตามน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่าลืมที่จะอธิษฐานขอคำปรึกษาจากพระเจ้านะคะและอย่าลืมที่จะเชื่อฟังผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณด้วยเวลาหมดแล้วต้องลากันไปก่อนนะคะขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีค่ะ
ชีวิตบนทางแห่งฝัน โอบกอดความหวังไว้โดดเดี่ยว ลืมความระทมไว้เบื้องหลัง ขอเดินตามทางตามหัวใจ อาจมีล้มลุกคลุกคลานกันบ้าง อาจมีเรื่องราวที่เลวร้าย หนทางที่เดินมีขวากหนาม ใช่โรยด้วยกลีบดอกไม้เสมอ ไป ขอมีคนข้างกายคนเดียวก็พอ มีคนคอยเข้าใจให้กำลังใจ ฉันเองไม่เคยท้อไม่หวั่นเกรงสิ่งใด ฝันนั้นคงไม่ไกลเกินจะไปถึง ชีวิตอา บนี้สับสน บนความเงียบเหงาและขมขื่น มีใครหลายคนเคียงข้างกาย แต่คล้ายดังไม่มีใครสักคน คนมีสวรรค์แฝงในอก คนมีนรกอยู่ในใจ ชีวิตเหมือนฟางเส้นสุดท้าย อาจกลายเป็นเท่าฐานในพริบตา ขอมีคนข้างกายคนเดียวก็พอ มีคนคอยเข้าใจให้กำลังใจ ฉันเองไม่เคยท้อ ไม่หวั่นเกรงสิ่งใด ฝันนั้นคงไม่ไกลเกินจะไปถึง
โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิ ถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร อยู่ไปทำไม แล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอกแค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติเธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอ แล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 โทรศัพท์สองหกศูนย์หกสองเจ็ด สองหกศูนย์หกสองเจ็ดยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืมจ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย